อ่าสวัสดีครับ วันนี้สวัสดียามบ่ายนะครับ อากาศก็ร้อนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้คุณโจ้ก็มาอัปเดตผลงานกันนะครับ วันนี้จะพามาดูเก้าอี้นะครับ มาดูเฟอร์นิเจอร์ที่คุณโจ้ทำนะครับ อันนี้ก็จากแหล่งผลิตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้นั่งทำงานนะครับ สามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับ เป็นเก้าอี้นั่งทำงานก็ได้นะครับ หรือก็เก้าอี้รับแขกได้นะครับ เป็นสไตล์คลาสสิกทรงจีนนะครับ ไม้สักแท้ล้วนๆนะครับ จากจังหวัดแพร่โดยตรงนะครับอันนี้ลูกค้าต้องการแกะเป็นโลโก้ของอ่าบริษัทของเขานะฮะ คุณโจก็ให้ช่างแกะ นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ไม้สักแท้ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเตรียมทำสีจัดส่งนะครับ ให้ลูกให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จคุณโจ้จะมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ อันนี้น่าจะทำเป็นสีเนื้อไม้สักทองนะครับ <coughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ เราสามารถนำเก้าอี้มาแมทกันได้นะครับ เดี๋ยวคุณโจ้ทำสีก็จะนำมาแมทกัน เป็นโต๊ะหลุยนะครับ โต๊ะทำงานหลุยสีเสี้ยนดำ แกะสลักยกดอกแต้มด้วยสีทอง ครับขาหลุย อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับ ส่วนอันนั้นลิ้นชักนะครับ เดี๋ยวยังไม่เสร็จดีนะครับ รอเก็บงาน ลิ้นชักคุณโจ้ใช้มือจับเปลือกหอยนะครับ เดี๋ยวเสร็จก็จะมารีวิวให้ชมดู แล้วก็มาดูไอ้ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะน้ำชา กิฟเซตเดียวกันกับชุดนั้นนะฮะลูกค้าจะเอาไปวาง นะครับ อันนี้เป็นโต๊ะน้ำชา อันนี้สูงห้าสิบเซนนะครับ แกะสลักยกดอกแต้มด้วยสีทองเหมือนกันครับ ยังไม่เสร็จดี กว้าง กว้าง กว้างหกสิบ นะครับ ยาวแปดสิบสูงห้าสิบเซน ก็ คุณโจ้ก็พามาดูนะครับ ย้ำทำจริงส่งจริงต้องมีวิดีโอประกอบ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ ทำงานนะครับ สูงก็เสมอหัวนะครับ สูงจากพื้นทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนนะครับ เวลานั่งก็จะได้พอดีขนาดนี้ นะครับ นั่งทำงาน เป็นงานสไตล์คลาสสิก สไตล์จีนแบบคลาสสิก นะครับ คุณโจ้ก็จะมาอัปเดตเป็นประจำทุกวันนะครับว่าสินค้าทำส่งใครที่ไหนบ้างนะครับทำจริงส่งจริงนะครับ จากแหล่งผลิตโดยตรงนะครับ อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ เป็นแหล่งผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอันดับต้นๆของ ประเทศไทยนะครับ ที่นี่ ที่เดียวนะครับ ไม้สักที่เป็นงานดีไซน์ นะครับ ก็เดี๋ยวทำสีเสร็จก็จะมารีวิวให้ได้ชมกัน แล้วก็มีสินค้าใหม่ๆคุณโจ้ก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับ สวยเลยทีเดียว ก็สามารถติดตาม ติดต่อโดยตรงทางหมายเลขโทรศัพท์ ตามป้าย ศูนย์เก้าสาม นะครับ มันกลับหัวกลับหางนิดนึง แกะสลักยกดอก สวยๆๆ